นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมมจารีสุขังเส ตีติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในธรรม คถา เพื่อเป็นเครื่องเฉลิมฉลอง ปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศล บุญญาลาสี ให้บังเกิดมีแด่ท่าน ทานาธิบดีผู้เป็นใหญ่ในทาน แด่ท่านธรรมาธิบดี ผู้เป็นใหญ่ในธรรมทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันเสาร์ ที่ 17 กุมภาพันธ์ ขึ้นปีพุทธศักราช 2567 ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 2 วันนี้ก็ฝนตกตอนเช้าเลยนะญาติโยม ก็ฝนตกลงมาในกรุงเทพก็ได้ ขจัดฝุ่นลงไปได้บ้างนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะก็ มี ต้องดูแลร่างกายนะ ไม่งั้นก็จะเป็นหวัด เป็นไข้หวัดนะ ในวันนี้ อาตมาจะนำพระดำรัสของพระพุทธองค์ คำสอนพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ในเรื่องของความอัศจรรย์ คำว่าอัศจรรย์เชื่อว่าญาติโยมเนี่ยก็คงจะ เห็นชัดอยู่นะความอัศจรรย์หลายอย่างที่ เกิดขึ้นจาก ธรรมชาติ แต่วันนี้จะพูดถึงความอัศจรรย์ในเรื่องของธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ที่ อัศจรรย์นะครับ สิ่งหนึ่งข่าวครั้งหนึ่งเนี่ยที่ พระพุทธองค์ได้ประทับอยู่ที่ต้นสะเดา เป็นที่อยู่ของเวรุยักษ์ คือเวรุยักษ์นี่ก็สิงสถิตอยู่ ในคราวครั้งนั้นเนี่ย ใกล้ๆกับเมืองเวรัญชา ใน พระสูตรชื่อว่ามหา ราทสูตรนะครับ พระพุทธองค์ครั้งนั้นเนี่ยท้าว มหาท้าว ปหาราทะ จอมสูรเนี่ยเข้าไป ถวายบังคมพระพุทธองค์ นะครับแล้วก็ยืนอยู่ณที่ควรส่วนครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่าดูกร ปหาราทะ ในมหาสมุทรเนี่ยมีสิ่งอันใดที่น่าจูงใจ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจ เป็นสิ่งที่น่ารื่นรม และทำให้พวกอสูรทั้งหลายเนี่ยพากันยินดี ในมหาสมุทรเนี่ย ท้าวมหาราธะจอมอสูรจึงกราบทูล กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาสมุทรเนี่ยมีความน่าอัศจรรย์อยู่8ประการพระเจ้าข้า 1. มหาสมุทรเนี่ยมีสภาพ ต่ำ ลาดลึกลงไปโดยลำดับ คือไม่ลึกชันดิ่งลงในทันทีนะหรือว่าเป็น โกรกชัน มันค่อยๆลึกลงไปตามลำดับนี่คือความอัศจรรย์ของมหาสมุทร ข้อที่สองก็คือว่า มหาสมุทรเนี่ยมีปกติคงที่ ไม่ล้นฝั่ง นี่ก็คือความอัศจรรย์ข้อที่สองไม่ว่าจะ ฝนจะตกมากขนาดไหนอะไรก็แล้วแต่น้ำจะไหลมาจากที่ต่างๆแต่มหาสมุทรก็ไม่ล้นฝั่ง ข้อที่สามคือ มหาสมุทรเนี่ยไม่อยู่ร่วมกับซากศพ เราจะสังเกตว่า เวลาที่มีศพคนตายเรือล่มหรืออะไรก็ต่างๆที่ประสบอุบัติเหตุ ซากศพก็จะขึ้นมาเกย ชายหาด เคยฝั่ง ข้อที่สี่ มหาสมุทรเนี่ย มหานาทีทุกสายเนี่ย ไหลลงมาสู่มหาสมุทรแล้วก็ทิ้งชื่อเดิม ของ แม่น้ำต่างๆที่ไหลลงมาสู่มหาสมุทรเนี่ยก็จะทิ้งชื่อเดิม พอลงมาสู่มหาสมุทรก็ ใช้ชื่อเดียวคือชื่อว่ามหาสมุทร และข้อที่ห้าก็คือว่า แม่น้ำทุกสายเนี่ยไหลรวมลงมหาสมุทร มหาสมุทรก็ไม่พองหรือเต็ม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะ พระพุทธองค์ไขปริศนาธรรมข้อนี้ไว้อย่างไรนะ ข้อที่6มหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็ม อันนี้ก็ยิ่งอัศจรรย์อย่างยิ่งนะที่พระพุทธองค์ ไขปริศนาธรรมตรงนี้กับ มหาปราทะไว้อย่างไรนะข้อที่7มหาสมุทรมีรัตนะมาก มหาสมุทรก็มีสิ่งที่มีค่ามากมายนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายมหาสมุทรเนี่ย เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ใหญ่ นี่คือท้าวมหาปราทะได้กราบทูลความอัศจรรย์8ประการแล้วพวกอสูรทั้งหลายก็ยินดีชื่นชม ลื่นเลงกับความอัศจรรย์ ทั้ง8ข้อนี้ ท้าวมหาปราทะก็เลยกราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแล้วในศาสนาของพระพุทธองค์ มีอะไรเป็นสิ่งที่สาวก บริษัทสี่ เกิดความอัศจรรย์ใจเกิดความปิติเกิดความรื่นเริงเกิดความบันเทิงในใจบ้าง พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ในพระพุทธศาสนาของตถาคตก็มีความอัศจรรย์8อย่างเช่นเดียวกัน ข้อที่หนึ่งก็คือ มหาสมุทรมีสภาพต่ำลาดและลึกลงไปโดยลำดับเนี่ยไม่ลึก คือมันไม่ กรกชันหรือว่า ดิ่งลงไป มันค่อยๆลึกลงไป พระพุทธองค์ก็ตรัสให้ท้าว มหาปราทะฟังว่า ในธรรมวินัยตถาคตก็ การ ที่สาวกเข้ามาศึกษาคำสอน ก็มีความรุ่มลึกไปโดยลำดับ ตั้งแต่อนุบุพพีกถาแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาศึกษาเนี่ย ก็ สามารถที่จะ ค่อยๆศึกษาลึกลงไปโดยลำดับ โดยย่นย่อมาประมาณสัก4ประการคือ ลึกโดยเหตุ ลึกโดยผล แล้วก็รู้แจ้งแทงตลอด แล้วก็ลึกโดยการแสดง อันนี้ก็คือความ การศึกษาเข้ามาในทางพุทธศาสนา แล้วก็มีความลึกซึ้งไปโดยลำดับ เหมือนกับเราปลูกต้นตาล กับปลูกต้นพริก ถ้าเราปลูกต้นตาลจะให้ลูกตาลมันออกลูกเหมือนกับต้นพริกมันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มเพาะ เวลาในการเติบโต การศึกษาธรรมะในธรรมวินัยของตถาคตก็เช่นนั้นเช่นเดียวกัน ข้อนี้ชวนให้ดูว่า บางที เราจะไปหวังผลตอนท้ายเลยว่าเดี๋ยวไว้ตอนอายุมากๆก่อน เดี๋ยวไว้ ตอนลูกเต้าโตมีงานมีการ เรียบร้อยแล้วไม่ค่อยมีภาระอะไรเราจึงเข้าวัด พอไปถึงตรงนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะช้าไป เพราะว่าบางครั้งร่างกายของเรามันก็ไม่เอื้ออำนวย จะนั่งสมาธิก็ลำบาก จะเดินจงกรมขาก็ไม่ค่อยสะดวกอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรีบเร่งในการที่จะ สั่งสมบุญกุศลไปตั้งแต่ ในช่วงที่เราสามารถที่จะทำได้ ก็สั่งสมไปเรื่อยๆแต่ถึงกระนั้น แม้ว่าเราจะเข้าในช่วงท้ายถึงร่างกายจะลำบากแต่ก็ยังดีกับไม่เข้าเลย เพราะนั้นเวลาที่พระท่านบอกว่า สุคติปาติกังขาสุคติเป็นอันหวังได้เวลาที่เราจะใกล้จะตายเนี่ยเมื่อจิตเราดีเนี่ยเราก็จะไปสู่สุคติ เราก็จะไปทำจิตเราให้ดีในตอนที่ใกล้จะตาย มันเป็นไปได้ยากนะเพราะว่า จิตเราถ้าไม่ได้มีการบ่มเพาะหรือว่ามีการคิดบวกอยู่เรื่อยๆคิดดีอยู่เรื่อยๆหรือเจริญ สติเจริญปัญญาเจริญกุศลอยู่เรื่อยๆเนี่ย จะให้ไปคิดดี ตอนที่ใกล้จะตายเนี่ย ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดบวกคิดลบอยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วจะไปบังคับจิตให้มันคิดดี มันเป็นไปได้ยาก เป็นไปได้ยากมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตของเราเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสว่ามันฝึกได้ฝึกฝนได้ให้เป็นคนคิดบวกให้เป็นคน เป็นผู้ที่ คิดมีจิตใจที่ดีแล้วก็เจริญโดยสำคัญก็คือการเจริญปัญญาเห็นตามความเป็นจริง เห็นตามกฎไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เห็นสิ่งที่เราทั้งควบคุมได้และก็ควบคุมไม่ได้ นั่นคือตามความเป็นจริงของสิ่งที่ปรากฏอยู่โดยธรรมชาติ ข้อที่สองมหาสมุทรเนี่ยมีปกติคงที่ ไม่ล้นฝั่งพระพุทธองค์ก็ตรัสกับ มหาปราทะว่า เหมือนกับสาวกที่ไม่ละเมิดสิกขาบท ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงบัญญัติไว้ แม้เพราะเหตุแห่งชีวิต อันนี้ก็เป็นความอัศจรรย์นะที่ผู้ หวังมรรคผลนิพพานหวังการเจริญเติบโตด้านภายในในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทเห็นคุณเห็นโทษในสิ่งที่เราล่วงละเมิด ข้อที่สาม มหาสมุทร ไม่อยู่ร่วมกับซากศพ พระพุทธองค์ทรงอุปมาถึงความอัศจรรย์ไว้ว่า เหมือนกับบุคคลผู้ทุศีลเนี่ยมีธรรมเลวทราม สงฆ์ก็ไม่อยู่ร่วมกับบุคคลนั้นนะ สงฆ์ก็จะขับไล่ ผู้ไม่มีความละอายเรียกอย่างว่าเป็นอรัชชีผู้ไม่มีความละอายเนี่ย มีความไม่สะอาด ก็จะถูกขับ เหมือนกับมหาสมุทรเนี่ยซัดเอาซากศพขึ้นฝั่ง นี่ก็โดยธรรมชาติของมหาสมุทรนะในธรรมวินัยของตถาคตก็เช่นเดียวกันนะก็ทำให้เราถูกซัดขึ้นฝั่งก็ทำให้ห่างไกลจาก สิ่งที่เป็นประโยชน์ในพุทธศาสนาข้อที่สี่ มหานาทีทุกสายเนี่ยไหลลง สู่มหาสมุทรแล้วก็ทิ้งชื่อเดิม ของแม่น้ำ ไม่ว่าจะแม่น้ำอะไรก็แล้วแต่บนทั่วโลกนี้ เมื่อไหลลงสู่ทะเลแล้วเนี่ย ก็เรียกชื่อเดิมว่ามหาสมุทรเหมือนกับ คนที่มาบวชในพระพุทธศาสนาเหมือนกับคนในวรรณะทั้งสี่พระพุทธองค์ตรัสว่ากษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรเนี่ย หรือผู้คนต่างๆที่มีความเลื่อมใส มาบวชในพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อมาบวชแล้วเนี่ยก็ใช้ชื่ออย่างเดียวกันนะครับหรือว่า ศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์อย่างเดียวกันอริยสี่มรรคมีองค์แปดเช่นเดียวกันไม่ได้เลือกว่า คนนู้นคนรวยคนจน คนชนชาติไหนเมื่อเข้ามาแล้วก็ศึกษาคำสอนพระพุทธองค์อย่างเดียวกัน ข้อที่ห้า แม่น้ำทุกสายไหลรวมสู่มหาสมุทร มหาสมุทรก็ไม่บกพร่องหรือเต็ม ข้อนี้พระพุทธองค์ขยายความให้ มหาปราทะได้ เห็นความอัศจรรย์ของ ใน พุทธศาสนาว่า เหมือนกับภิกษุจำนวนมาก ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ก็ไม่ทำให้ นิพพานเนี่ยบกพร่องหรือเต็มได้ อนุปาทิเสสนิพพานญาติโยมก็เปรียบมันก็คือการบรรลุธรรม แล้วก็ มี ทั้งการบรรลุธรรมแล้ว ก็นิพพานไปเลยนะมันมีอยู่สองอย่างคือสอุปาทิเสสนิพพานกับ อนุปาทิเสสนิพพานอนุปาทิเสสนิพพานสอุปาทิเสสนิพพานนี่คือดับกิเลสแต่มีเบญจขันธ์เหลือก็เหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธองค์ทรงบรรลุธรรมแล้ว ก็ทรงเผยแผ่พุทธศาสนาพร้อมกับพระสาวกนะแล้วก็มีพระสาวกบางท่านเมื่อบรรลุธรรมแล้วก็ปรินิพพานเลยนะเขาเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานพอบรรลุนิพพานแล้วก็ท่านก็มรณภาพเลยนะ ข้อที่6มหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็ม ก็เหมือนกับธรรมวินัยของตถาคต มีรสเดียวคือวิมุตติรสคือ การหลุดพ้น มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ข้อที่7มหาสมุทรมีรัตนะมาก เหมือนกับ พระธรรมวินัยนี้มีรัตนะ หลายชนิดรัตนะในที่นี้พระพุทธองค์ ตรัสถึงคำสอนโพธิปักขิยธรรม ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้ มีสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม หรือว่าสัมมาประธานสี่คือการสำรวมระวัง อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดเรียกสั้นๆว่าโพธิปักขิยธรรม37ประการอันนี้มหาสมุทรมีรัตนะมากมีของมีค่าต่างๆแต่ ในพุทธศาสนา คำสอนพระพุทธองค์ในโพธิปักขิยธรรม37ประการเนี่ยก็เปรียบด้วยมีค่ายิ่งกว่าของมีค่าในมหาสมุทร ข้อสุดท้ายมหาสมุทรเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ใหญ่ เราจะเห็นว่าสัตว์ใหญ่ๆปลาหมึกตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย ก็ มีที่มหาสมุทรนะฮะโดยเฉพาะปลาวาฬ แล้วอะไรเล่าที่พระพุทธองค์ตรัสว่า มันมีความใหญ่ในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสกับมหาปราทาว่า เหมือนธรรมวินัยของตถาคต ผู้ที่ ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ก็คือผู้ที่ บรรลุ อริยมรรคอริยผลเช่น พระโสดาบัน พระสกทามี พระอนาคามี แล้วก็พระอรหันต์เนี่ยจัดว่าเป็น บุคคล ผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ใหญ่ ในพระพุทธศาสนา นี่คือความอัศจรรย์8ข้อในทางพุทธศาสนา มหาปราทะนะครับหรือว่าท้าวมหาปราทะจอมอสูรนี่ก็กล่าวคำอนุโมทนาสาธุการในพระดำรัสที่พระพุทธองค์ได้ตรัสความอัศจรรย์ ในพระพุทธศาสนา แล้วนี่คือที่มาของ มหาราทสูตรนะครับที่พระพุทธองค์ได้ตรัสกับ มหาปราทะ เพราะนั้นในวันนี้ อาตมาภาพได้แสดง ถึงความอัศจรรย์ ของคำสอนของพระพุทธเจ้าและความอัศจรรย์ของมหาสมุทรที่ท้าวมหาปราทะ ได้กราบทูลกับพระพุทธองค์ ความอัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาเวลาที่เรานำธรรมมาประพฤติปฏิบัติธรรมะก็จะรักษาตัวเราให้เรามีความสุขทั้งในปัจจุบัน และในอนาคต วันนี้อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมสมัยได้เวลา ก่อนยุติพระธรรมเทศนาอาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกมีสมเด็จพระวรรณรัตน์มี พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวทีอดีตเจ้าวาดวัดสังเวชวิสยาราม จงมาปกปักรักษา พระภิกษุสงฆ์ตลอดจนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทั้งที่อยู่ในพระอุโบสถและที่ฟังอยู่ทางออนไลน์ขอให้ญาติโยมเป็นผู้ที่เจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมสมัยได้เวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
โค ปิตัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสสะเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะลัง ยังปฏิภาณคาถาโย ปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี โลเกคะเรโพธิคะเรกหิตหิง ตา ธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โพธิกาโรเตภาวิหารมันตะเล เท ราชมัชฌานวกาจะภิกขโว สา รามิกาทานปฏิอุปาสกา อาคาจะเมสานิกัมมาจอิสรา สัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจานะสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเท สัพเพปิทุกขสัตตโรตุสังขยัง อาตุจิรังสัทธังธัมโมธัมมัตตราจะปุคลา สังโฆโหตุสัมมัคโค อัตถายะจาหิตายะจา อัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุณายามาธัมเมอริยปเวทิเต